โยโย่สวัสดีชาว Fivem ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวระบบ ปิดเปิดไมค์ผู้เล่นหรือเพื่อนคนที่ใกล้เคียง ก็เป็นระบบที่ว่าใครที่แบบว่าชอบมุดไมค์หรือชอบที่แหกปากด่าเยอะๆเราก็สามารถปิด ไมค์มันได้ครับในเกมให้ผู้เล่นเขาปิดไมค์ได้เลย โดยที่เราจะกดเลข1 2 3 4 5นะครับ ตามจำนวนคนอย่างเงี้ยครับ ก็ ถ้าเราจะใช้ระบบเราก็กด G เราตั้งปุ่มได้หมดครับ ระยะเท่าไหร่แล้วก็ กด G ขึ้นเนี่ย มันจะ มีเลขบนหัวนะครับผม ว่าเราจะปิดเลขไหน เลขนี้ก็คือปุ่มกดเลข1เลข2นะครับ แล้วก็ถ้าเรามันจะมีรูปขึ้นแต่ UI ยังทำไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ต้องรอแก้อีก พอถ้าเราเดินออกมาจากวงปุ๊บมันก็จะหายนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาระยะประมาณ ถ้าระยะประมาณเนี้ยระยะที่มันมองเห็น ตัวหนังสือหรือตัวเลขเราก็สามารถกดปิดเราได้ กดปิดเขาโดยที่เรากดเลขนะครับพอจะปิดเลข2เนี่ยเห็นไหมปิดเปิดใช่ไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนถ้า เลข1เนี่ย ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้น้องมันพูดนะครับ แล้วผมจะปิดเสียงนะครับ ลองพูดหน่อยดิ พูดหน่อย พูดอะไรก็ได้ พูดยาวๆเลย
เดี๋ยวครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ ผมปิดเสียงเขาแล้วนะครับ แล้วผมก็เปิด
ลูลู ลีลีลี
นะ
ฮ่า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 
นะฮะ เนี่ย ถ้าเรารำคาญแล้วก็ปิดเดี๋ยวนะฮะ ปิด เทคพวกนี้ก็แก้ได้นะครับ
เออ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 
เราปิดเราเดินออกเดินหนีไป เราเดินเข้ามา ว่าเราไปบวกต่อแล้วก็ปิด อันนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้การแหลกไม่การอะไร ถ้าเราจะเปิดใช้งานเราก็กดเหมือนเดิมกด G แล้วก็เปิดไมค์เขา
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ ปิด
เย้เอ๊ะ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 
นะครับประมาณนี้ครับ เรากดปุ๊บเห็นไหมรูปเขาก็เป็นสีเทานะครับ นะแล้วเขาก็จะบ่นอะไรไปก็พึมพำพำเพลงไปเรื่อยๆตามภาษาเขาเขาก็ เราก็ไม่ต้องได้ยินเสียงเขาไม่รำคาญ ก็ระบบก็จะประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
นะ
ไม่ยี่อะไรเลยล่ะ โดน
<laughs>
โอ้โดนลิขสิทธิ์เลย
โอเคครับประมาณนี้นะครับ
ไม่โดนนะ
โอเคพอละ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อซื้อ Script ได้ใน Discord เลยนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ